โอ้โหเจอเข่าครับเจอเข่าไปแล้วครับโอ้โหยืนตัวนิ่งตัวแข็งอีกแล้วไปไม่ไปครับ แหมตัวอ่อนตัวงอครับไปเลยครั้บโอ้โห
โอ ยคาเชือกเลย โอ้ยเอาแล้วครับยาวๆครับ ตัดลำตัวไปอีกทีนะครับทางด้านของเคนแทงสวนเลยครับเอาแล้วครับ มีขู่ไม่สนใจครับวางแข้งเนื้อ
แหมเพลียงพล้ำทีในแกแต่ด้านเคนโอ้โห
โอ้ยเอาครับ
แม่ต้องเตะให้ซึมครับ
เอาแล้วครับเริ่มเสียบแหลมๆเข้าไปแล้วครับโอ้ยเจอเข่าเข้าไปครับ นอกได้ในโดนครับแบบนี้ คีบแล้วครับโอ้ยยัดเข้าไป
โอ้โหแข้งขวาลูกนี้ครับ
แม่เริ่มหลวมนะครับ อันวาโลเริ่มหลวมแล้วครับนี่ครับเจอเข่าเจอเสียบเข้าไปเนื้อแล้วเอาเนื้อแล้วอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
โอ
เรีย้บร้อยครับต้องนับครับ
ยไม่ไหวครับ แม่
ต้องเร่งแล้วครับยกที่ผ่านมาโดนนับนะครับเอาครับ กอดไม่ได้แล้วครับกอดจะไปตีเข่านี่เสร็จนี่ครับ
โอ้โหเจอเข่าครับเจอเข่าไปแล้วครับโอ้โหยืนตัวนิ่งตัวแข็งอีกแล้วไปไม่ไปครับ แหมตัวอ่อนตัวงอครับไปเลยครั้บโอ้โห
โอ ยคาเชือกเลยครับ
แต่ก็ยังประมาททางด้านของอันวาโรไม่ได้นะครับโอ้โหเจอเข่าเข้าไปนะครับต้องถอดตัวหนีถอดหัวหนีเลยครับโอ้ลูกเตะครับลูกนี้ครับเข้าชายโครง
จบเลยครับจบเลยครับแม่ หมดแล้วหมดเลยครับหมดจริงเลยนี่พอมันหมดจริงๆครับแล้วดูตีแต่ละดอกครับโอ้โหเหน็บสีข้างแบบนี้นี่ เชาะเชาะเข้าไปนี่ครับพอล้มลงไปแบบนี้ครับก้นกระแทกพื้นนี่ พลังก็จะ หมดลงไปด้วยครับ ตั้งขึ้น180 องศาแล้วดูครับยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ ยัดไส้ครับ อ้าปากเลยครับ
พยายามจะหนีครับแต่ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนครับโอ้โหเพราะว่าทางด้านของเคนนี่ตามติดเป็นเงาปีศาจเลยครับ นี่ครับนี่เป็นนับแรกในยกที่2นะครับ ดูครับโอ้โห ขวางเวทีเลยครับ ตีไล่มาปักเข้าไปครับเข่าสุดท้ายเต็มๆครับ สุดจะทานทนครับอันวาโร ดูครับดูเพลงเข่าของเคน หนีไม่ออกแล้วครับไม่รู้จะหนีไปไหนครับ สุดท้ายครับเข้าเชือกครับโอ้โหเจอตัดลำตัวอีกหมัดหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเข่าครับโอ้โห ตับไตไส้พุงนี่มารวมกันหมดเลยครับ นับแรกยกที่2นะครับ ยังไหวนะครับ
โอ้โหสายเสียบครับแล้วป้ายหน้าดันขวางครับดูครับ หันมาเจอแข้งโอ้โห จังหวะไม่ได้เกรงด้วยครับหมดแล้วหมดเลยครับจุกจริงๆครับลูกแบบนี้
โอ้โหหมุนมาเจอแข้งครับ นักมวยมุมแดงฟ้าสั่งปิ่นสินชัยพบกับนักมวยมุมน้ำเงินจากอิสราเอลฟาดี้คาบิตา
ไทยกับชาวต่างชาติครับ
โอ้โห
ทำให้มูลค่าของมวย โอ้โหน่ากลัวครับฟาดี้อาวุธแรงมากครับโอ้ย นับเลยครับ สั่งมาอย่างไรครับวันนี้สั่งมาอย่างไรคุณมารุต สั่งสตาร์ทได้ยัง
หนึ่งนัดหนึ่งแต้มครับ
คุณภาพทั้งนั้นแหละครับชาวต่างชาติ ทำให้มวยไทยนี่รู้จักนะครับ
หมัดนี่ถือว่าเป็นอาวุธอันตรายอาวุธเด็ดครับโอ้โห
โอ้ ย
แหมบอกว่าหมัดอาวุธเด็ดครับเข่าอัดเข้าไปอักเดียวครับ
นับ10ก็บอกไม่ลุกแล้วครับแบบนี้ดูอาการครับ ดูจังหวะก้าวแล้วแทงครับโอ้ยนี่ครับ ลูกนี้ต้องฝึกนะครับก้าวแล้ววางเท้าแล้วเสียบครับ ทายางกันฟันเลยครับก้าววางแล้วก็ ยกซ้ายครับปากเข้าไปครับโอ้โห ลิ้นปี่สิครับท่าน
เข่ารุ่นๆไม่มีนวมหุ้มนะครับสืบ แล้วก็เสียบครับโอ้โห
เต็มเต็มเลยนะครับ
มวยมุมแดงโพไซเล็กปกรณ์พรสุรินทร์พบกับมุมน้ำเงินจากบราซิลฟาเบียโนฮาทอนครับ โอ้โห
คิดอย่างนั้นครับ นั่นแหละครับอย่างนี้ถูกต้องครับ
โอ้โหแข้งขวาครับแหมเวียงหมัดกลับหลังซะด้วย ดูครับนี่ครับ สำหรับ Muay Thai Super Champ โอ้โหประคัดขวาครับ โอ้โห
เอาโอ้ยเอาละครับนานๆมาทีครับแต่ว่ามาแล้วได้คุณภาพอ้าว นับเลยครับทางด้านของโพไซเล็กเอาละครับ ขี่ม้าแล้วจะควบเลยหรือเปล่าโอ้โหอัศดาวุธเอาเตะกระสอบรอไว้เลยครับ ติดต่อมาที่น้องเดียเกียรติเพชรนะครับ เสียบ รูดมาเสียบคุณมารุต
ภาพช้ากันเลยครับ
ดูนะครับ โดนดอกไหนครับโอ้โหเสียบดอกนี้ จังหวะถอยนี่นะครับปังเข้าไปครับ ผ่อนลมหายใจพอดีครับ ไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อแล้วครับบักเดียวครับนี่ครับ นี่ครับ
แหมเดินตีหน้ายักษ์เข้าเลยหาเข้าหาเลยครับโพไซเล็กโอ้โหแข้งซ้ายครับ
ไม่ธรรมดาครับในอดีต จับมาจับมา
โอ้โห
เสียบโอ้โห
แทงเถือกไปหมดเลยครับแหมต่อยลำตัวได้หมัดหนึ่งครับ แลกกับเข่าเวียงหมัดกับหลังไม่โดนอาเจอหมัดของโพไซเล็กเข้าไป
ลูดออกมาลูดลงมาโอ้โห หมุนรอบตัวเองนี่ไม่ได้ครับต่อยมวยไทยมวยสากลอาชีพโอ้ยนี่ครับหัวใจหล่อครับ
เจาะล่างครับเปลี่ยนแผนเจาะล่างมาโอ้โหซ้ายเต็มลำตัวครับ
แข้งซ้ายเข้าไปครับมันยาวกว่าแข้งหลังครับ ดูจังหวะเสียบแทงครับพยายามจะสวนด้วยซ้ายครับแต่ว่านี่ครับโอ้โหโดนแต่ละเม็ด ตีแล้วตีเจ็บครับไม่ครับเข้าตรงๆเข้าแหลมๆเข้าด้านข้างครับ นี่ครับต้องฝึกนะครับการกระชาก ตัวใหญ่ๆโอ้โหแต่ละดอก แม่นึกง่ายๆว่าเอาถึงตัวหรือเปล่า ได้นะครับ ดูแข้งหลังยังไม่ออกครับพอวงในก็กระชากมาเสียบแบบนี้นะครับ
ก็ต้องสาดแข้งไปครับโอ้โหศอกครับเต็มขมับ นี่ครับหันล่างครับโฮไซเล็กแล้วก็ชุดนี้โอ้โหดูครับจับมาตีจับมาแทงได้มันสะเดาจริงๆครับ
รูปร่างแกหนาจริงๆครับดูครับหน้าอกเอวลำตัวท่อนขา พยายามจะตัดด้วยซ้ายครับ
มวยมุมแดงก้องเชียงดาวสอยิ่งเจริญการช่างพบกับมุมน้ำเงินมาร์คเมย์จากประเทศอังกฤษ
เอาครับมาดูเลยครับโอ้ยปลดล็อกได้แล้วครับมาร์คเมย์
โอ้
ครับเอเชียอยากกลับครับฮิรันม้วนแผ่นดินโดนเสียบตีกระโดงคางเอาแล้วครับมาร์คเมย์สวนบ้างแล้วสวนบ้างแล้วครับ
ย
เอาครับมีเถียงมีโต้ชักยุ่งเหมือนกันครับ
โอ้โหโดนเข่าบริเวณยอดได้ครับก้องเชียงดาวเข้าไป
เอา
มีศอกด้วย
ลุกได้รับต้องเกร็ง ดูคีบครับเสียบมานี่ซ้อมกับเพชรบุญชูพระเอกของ FA Group ทั้งนั้นครับอ้าวแทงแต่ละเม็ดโอ้โห เราก็มีศอกครับก้องเชียงดาวสวนคืนเหมือนกัน
โอ้โหตอนนี้ครับคนละลูกคนละดอกแล้วครับใครดีใครอยู่ครับมาร์คเมย์เสียบเข่า โอ้ยอ่อนหรือเปล่าครับอยู่ไหมอยู่ไหม
อ้าวอ้าว โดนสวนแล้วก้องเชียงดาวชักยุ่งครับ
โอ้โห
ทั้งสับทั้งแทงทั้งศอกทั้งตอก แลกกันไปครับ
มาเมคีบมาแทง โอ้ลูกถนัดเลยครับคีบมาเสียบเสียบโอ้โห
โอ้ตีเข้าหน้าเลยครับตีเข้ากระดองคาง
โอ
เอาครับพัว้นัวพัวพันไปเรื่อยครับเสียบอีกทีหนึ่งเสียบอีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้แลกกันคนละศอก
ได้กันคนละนับทีมหน้าความชัดเจน
โอ้โหถีบหน้าอีกแล้ว
ก้องเชียงดาวโดนอีกแล้วโดนคีบอีกแล้วครับก้องเชียงดาวต้องอึดกว่านี้หน่อยฮึดหน่อยครับฮึดหน่อย
โอ้โหเจอศอกครับศอกซ้ายหยุดไปเหมือนกันครับแม่ตอนนี้ครับก้องเชียงดาวหยุดครับรับอาวุธของมาร์คเมย์
ก่อนจะคว้าก็สับเสียทีหนึ่งยกอีกทีหนึ่ง
แต่มีสายสะโพกเลยนะครับเข้าไป โอ้โหเสียบเป็นว่าเล่นเลยครับ
นิ่มไปหมดแล้วครับก้องเชียงดาวนิ่มไปหมดแล้วครับนิ่มไปหมดแล้วครับโดนนับแล้วครับ ยังไม่หยุดนะครับมาร์คเมย์ยังไม่หยุด เสียบเพื่อชัยชนะครับเสียบเพื่อชัยชนะ ขวางเลยครับแม่ จบยก3ครับว่าถูกต้องครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์
แม่นี่
ยุติ